เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ แหมโรงเรียนนี้ครับแหมคนชังชาตินี่กรี๊ดใหญ่แล้ว <laughs> นะพวกชังชาตินี่กรี๊ดรับไม่ได้เลยอ้ายอ้ายจะกราบไหว้ทำไมอ้าย นะ ต้องไม่กตัญญูสิอ้ายต้องไม่เคารพครูบาอาจารย์จะลงยกเลิกกราบไหว้อ้ายพวกชังเจ้าล้มเจ้าเนี่ยนะ กรี๊ดนะกรี๊ดสนั่นเลย อืมนี่เมื่อโรงเรียนฝรั่งโรงเรียนนานาชาติเขายังมีวิธีพิธีไหว้ครู นะ เขาจัดส่งเสริมกิจกรรมไหว้ครูแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยนะครับมากราบไหว้ครูกัน เป็นกิจกรรมที่ดีดีดีงามมาก นะในขณะที่ไอ้พวกชังชาติชังเจ้าเนี่ยนะ จะยกเลิกกราบไหว้จะยกเลิกเคารพเพลงสรรเสริญ แหม มันน่าเอาไปโรงเรียนโรงเรียนนี้จริงๆนะโดยเฉพาะไอ้น้องยงน้องหยกเนี่ยนะ เออมันจะยกเลิกชุดนักเรียนมันจะยกเลิกสารพัดยกเลิก นะเห็นไหม เออ นะครับ มันจะยกเลิกไม่ยกเลิกไม่รู้แหละแต่ตอนเนี้ยนะมันยกเลิกยืนในโรงหนังเรียบร้อยแล้วอ่ะ เออลองคิดลองนึกสภาพดิถ้าไอ้พวกชังชาติได้ขึ้นมาเป็นใหญ่นะโอ้โห มันจะยกเลิกวันชาติอีกเห็นไหม นะ มันจะเปลี่ยนวันชาติอ่ะเห็นไหม เออมันจะไปเคารพสองสี่เจ็ดห้ากันนะ นะ ลองไปดูหนังดิครับเดี๋ยวนี้มันไม่มีใครยืนแล้ว นะตั้งแต่ไอ้พวกชังชาติ มันยุแยงเนี่ย มันยุแยงสำเร็จมันยุแยงเก่งนะ คนรุ่นใหม่ก็เออตามมันนะ นะพอเฮ้ยตอนแรกๆคนก็ไม่ค่อยยืนยืนก็น้อย พอสักพักเฮ้ย ไม่ยืนเต็มเลยว่ะ กลายเป็นตอนนี้ไม่ยืนกันแล้ว ไม่ยืนในโรงหนังกันแล้ว เออ กลายเป็นใครยืนนี่เป็นเรื่องแปลกประหลาด ใช่ไหม ใครยืนนี่เป็นเรื่องโอ้โห หน้า หน้าแบบแปลกประหลาดมาก ว้ายยืนยืนทำไมวะอย่างเงี้ย เออ ไอ้พวกชังเจ้าชังชาติเนี่ย นะฮะ เราไปดูหนังสินะครับไม่เชื่อ นะพิธีต่างๆนะ เสียดายนะแต่พพิธี เปิดเพลงสรรเสริญอยู่สนามบอลนี่เออยังพอว่าหน่อย ก็ยังยืนกันหน่อย แต่ในโรงหนังเนี่ยโอ้โห นะครับ นั่งเซยนั่งสลันเอ้ยเปิดเพลงอะไรเออนั่งดีกว่าเอ้ยไม่ยืนหรอก นะยิ่งยืนยิ่งเมื่อยเอ้ยยืนแล้วเอ้ยอย่างเงี้ย ทำท่ากวนโอยอีกด้วยนะ เออแอดมินเคยเจอ นะเคยเจอ นอกจากไม่ยืนแล้วทำทำหน้ากวนโอยเอ้ยไม่ยืนหรอกเว้ย ทำหน้าเฮ้ยเสียเดียวฉลึม มันน่าจริง นะ เออ นะครับมันมันเป็นที่แสดงออกของคนพวกนี้แล้วนะโรงหนังอะ แอดมินก็เลยแอนตี้ไม่ไม่ไปดูนะครับไม่ดูนานไม่ดูหนังแล้ว ขี้เกียจไปเจอคนพวกนี้ไปทำหน้าเสลิมหลึมเฮ้ยไม่ยืนหรอกเว้ย นะเออมึงอยากไม่ยืนก็ไม่ยืนไป นะฉันก็ไม่ดูเหมือนกันเนี่ยนะโรงหนัง ใครอยากดูก็ดูไปนะครับ ฉันรอดู Netflix เอาฉันรอดู ในทีวีเอา นะ รอเดือนสองเดือนมันก็เข้า แล้ว นะหนังใหม่ๆเดี๋ยวนี้ นะครับเออ นะปล่อยให้มันทำหน้าสลึมสลึมไป นะ เอ้ยคนพวกนี้ ต่อไปมันจะยกเลิกหมดนะครับต่อไปมันก็ยกเลิกยืนหน้าเสาธงยืนหน้าอะไรมันก็ยกเลิกหมดแหละ นะ ไอ้พวกชังเจ้าชังชาติพวกนี้